ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
กองกำลังผาเมืองปะทะเดือดกลุ่มติดอาวุธสนั่นริมโขงค่ะหน่วยเรือบุกยึดของกลางล็อตใหญ่ค่ะ หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงค่ะเขตเชียงรายได้ทำการลาดตระเวนและเฝ้าตรวจบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงพบเรือกาบต้องสงสัยค่ะจึงแสดงตัวเข้าตรวจค้นแต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวค่ะได้ใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่จึงเกิดการปะทะกันราวประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ ผลการปะทะค่ะเจ้าหน้าที่ปลอดภัยค่ะพบกลุ่มขบวนการบาดเจ็บหนึ่งรายนะเป็นชายสัญชาติลาวและตรวจยึดของกลางรถใหญ่ค่ะเจ้าหน้าที่ได้นำของกลางทั้งหมดส่งสภ.เชียงแสนเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ค่ะที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอไว้ด้วยนะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นข่าวในรอบวันของทาง The Critics ค่ะที่เราได้นำเสนอในวันนั้นนะคะในช่องทางเหล่านี้นะไปติดตามกันเยอะๆค่ะจากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะมีรายงานว่าพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีค่ะผู้บัญชาการทหารสูงสุดหรือว่าผบทสสนะคะในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคามที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนประเทศเพื่อนบ้านลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการปฏิบัติงานด้านความมั่นคงในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะโดยมีพลตรีกิดากรจันทราค่ะผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองนายประสงค์ล่าอ่อนค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายค่ะและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับผบทสสค่ะได้ตรวจสอบบริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งค่ะซึ่งเป็นจุดผ่านแดนสำคัญและมีการตัดสัญญาณไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตเพื่อควบคุมสถานการณ์ค่ะนอกจากนี้ค่ะยังได้สำรวจการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่ลุกล้ำแนวชายแดนบริเวณตลาดสายลมจอยค่ะเพื่อเตรียมก่อสร้างแนวป้องกันตลิ่งและเขื่อนกั้นน้ำสายนะคะป้องกันปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากค่ะซึ่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดค่ะได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายปฏิบัติงานตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะคะเพื่อแก้ไขปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและประชาชนค่ะโดยการลงพื้นที่ครั้งนี้ค่ะพบว่าการดำเนินการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตและไฟฟ้ารวมถึงการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างลุกล้ำนะมีความคืบหน้าเป็นไปตามแผนนะคะบางส่วนก็อยู่ระหว่างสำรวจเพื่อสร้างเขื่อนกั้นน้ำต่อไปค่ะขณะเดียวกันค่ะมีรายงานว่าที่หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงค่ะเขตเชียงรายค่ะอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดค่ะพร้อมด้วยพลเอกกิดากรจันทราผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองและนาวาเอกภารกรมาเนียมค่ะผู้บังคับหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตเชียงรายร่วมกันแถลงข่าวผลปฏิบัติงานตามนโยบาย SEALSTOPSAFE ค่ะยึดยาบ้า หก ล้านเม็ดสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตเชียงรายได้ทำการลาดตระเวนและเฝ้าตรวจบริเวณฝั่งริมแม่น้ำโขงนะคะพบเรือกาบต้องสงสัยค่ะจึงแสดงตัวเข้าตรวจค้นนะคะแต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวนะได้ใช้ อาวุธปืนนะคะยิงใส่เจ้าหน้าที่ค่ะจึงเกิดเหตุการณ์ปะทะกันประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะซึ่งผลการปะทะค่ะเจ้าหน้าที่ปลอดภัยค่ะแต่ว่ากลุ่มขบวนการบาดเจ็บหนึ่งรายนะซึ่งเป็นชายสัญชาติลาวค่ะแล้วก็ได้มีการตรวจยึดยาบ้าหกล้านเม็ดด้วยนะคะสำหรับผลการปฏิบัติงานของกองกำลังผาเมืองตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปัจจุบันค่ะสามารถสกัดกั้นยาเสพติดได้หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าครั้งนะจับกุมผู้ต้องหาสองร้อยสี่คนค่ะแล้วก็ยึดยาบ้าค่ะจำนวน เจ็ดสิบหกล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก เม็ดนะเฮโรอีนหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากิโลกรัมนะคะและก็ไอซ์ค่ะ หกพันแปดร้อยสิบแปด กิโลกรัม ฝิ่น หนึ่งจุดสอง กิโลกรัม แล้วก็คีตามีน สองร้อยสามสิบห้า กิโลกรัมค่ะซึ่งหากยาเสพติดเหล่านี้นะหลุดลอดเข้าสู่กรุงเทพมหานครค่ะก็จะสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจถึง หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบหก ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะทั้งนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ได้นำของกลางทั้งหมดค่ะส่งสภ.เชียงแสนเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ